เมื่อผม วาดรูป ที่ เหมือนกับหน้าตัวเองจะทำให้มันดู น่ารักเพิ่มขึ้นนะโอเคเดี๋ยวไปดูตอน ระบายสีเสร็จเลยโอเค มานี่ โอเค โอเค มานี่ คือจะบอกว่ายังไม่หายเจ็บคอไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่า ไม่รู้ทำไมมันเมื่อไหร่มันจะหายเจ็บคอ สักทีก็ไม่รู้ เหมือนกัน ซึ่งก็มารอลุ้นกัน คือจะบอกว่ามันก็มีไอ้ตรงนั้นนะ ไอ้ตรงแบบ สายของ เสื้อมันนะคือแต่ว่า ขี้เกียจ เว้นน่ะก็เลยทาไปซะเลย กลายเป็นชุดสีดำซะเลย <laughs> โอเคระบายสีตา ชึบ แป๊บหนึ่งนะ โอเค พอละ มาละ โอเค ต่อเลย โอเค อืม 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 แป๊บนะเอาสีก่อน ลืมสีสีหนึ่ง โอเค เสร็จละ แต่ว่าลืมอีกอย่างหนึ่ง แป๊บนะ เขียนเพิ่มกัน ชึบ ชึบ โอเค และ นี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนรอ 3 2 1 ปิ๊งปิ๊ง ซึ่งสีผิวมันก็จะดำๆ เพราะว่า มันผสมกับสีดำไปด้วยไง โอเค บาย